PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคยครับ ครับวันนี้เป็นคิวของเจ้าไมโครเวฟเครื่องนี้นะฮะ Samsung Ceramic Insight เป็นรุ่นอะไรเอ่ย Samsung เดี๋ยวผมดูรุ่นเครื่องให้นะ เป็นรุ่น MG 23K 3575AS ฮะตัวนี้ เห็นว่าเพื่อนบ้านส่งมา เห็นแกบอกว่า เครื่องมันติดแต่มันไม่ร้อนว่างั้นนะฮะเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูเนาะ มันเป็นยังไง ทำงานไหมเครื่องติดไหมร้อนไหม อ่ะลองดู มีปัญหาอะไร ฮะก็มีติดนะหน้าจอ มีไฟขึ้นฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวลอง อุ่นน้ำดู จะร้อนไหม ลองดูนะ เย็นเจี๊ยบ ไม่มีความร้อนเลยฮะแต่เครื่องทำงานโปรแกรมทำงานได้ปกติ ดังนั้นชุดที่มันมีปัญหาเนี่ยแล้วก็ เมื่อกี้ผมต่อผ่านหลอดเนาะก็หลอดสว่างขึ้นแสดงว่าหม้อแปลงทำงาน เพราะหม้อแปลงเนี่ยทำงานละ แต่ว่าหลังจากหม้อแปลงไปเนี่ยอุปกรณ์เนี่ย3ชุดนั้นนะฮะน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหา ก็จะมีชุดของแมกนีตรอน แล้วก็ตัวไดโอดความถี่สูง รวมถึงตัว capacitor เดี๋ยวเราลองเช็คดูและอาจจะมีฟิวส์ขาดด้วยฮะ ทำให้ชุดนั้นไม่ร้อน เดี๋ยวเราลองแกะเราเช็คดูฮะว่าส่วนไหนมีปัญหา โอเค มาดูชุดนี้ฮะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีชุดนี้แหละฮะ ว่าตัวไหนมันมีปัญหาสักตัวหนึ่ง เพราะว่า เครื่องติดแล้วก็ทำงานสั่งงานได้ฮะถึงชุดหม้อแปลงนี้ก็ หลังหม้อแปลงนี้น่าจะมีตัวไหนตัวหนึ่งที่ช็อตนะฮะ แล้วทำให้ฟิวส์ขาดเดี๋ยวเราลองดูฟิวส์ก่อนเนาะขาดไหม เดี๋ยวหาหลอดไฟมาคลายประจุให้ตัว capacitor นี้ก่อนนะฮะอันตราย โอเคครับเอาหลอดไฟมาคลายประจุให้ตัว capacitor ก่อนเนาะ ถ้ามีไฟค้าง จะได้ไม่ดูดเราฮะ จับไปที่ขั้วฮะ โอเคฮะ ไม่มีค้างละ อ่ะ ลองดู ฟิวส์ตัวนี้เนาะ ว่าขาดไหม มีหลอดเดี๋ยวนี้คือฟิวนะฮะ ดูนะขาดไหม ขาดหรือเปล่าเดี๋ยวลองเช็คดูเนาะมันใสมองไม่ค่อยเห็น ฟิวขาดไหม ปีเตอร์มาเช็คดูฮะ ตามที่อมปี๊บก็ได้ฮะ ลองเสียงลองปี๊บปี๊บนี่ ถ้าไม่ขาดก็จะได้ยินเสียงร้องเนาะ ลองเช็คดูนะ เนี่ยฟิวส์ขาดแล้วฮะ แสดงว่ามีอุปกรณ์ช็อตนะฮะ แต่ฟิวส์ตัวนี้ต้องเปลี่ยนฮะ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนเราต้องหาก่อนว่าอุปกรณ์ตัวไหนช็อต วิธีนี้เรา มันก็จะมีอุปกรณ์อยู่อีก3ตัวฮะ capacitor ไดโอดความถี่สูง แล้วก็ magnetron เดี๋ยวเราลองเช็ค magnetron ดูเนาะ magnetron ช็อตไหมเป็นลงกาวไหม เดี๋ยวเอามิเตอร์เข็มมาเช็คฮะจะได้เห็นชัดๆ โอเคนะ ตั้ง R คูณ 10K นะ ถอดปลั๊กออกเลย เดี๋ยวเราเช็คในส่วนของ magnetron กันก่อนฮะมีการช็อตมีการลงกาวไหม ไม่ร้อน ต้องมีตัวช็อตแล้วฮะฟิวถึงขาด ลองดูนะ ตัวนี้มันจะเป็นขดลวดเนาะ แสดงว่าตัวนี้ไม่ขาดนะ โอเคฮะโอห์มจะประมาณนะฮะ1โอห์ม2โอห์มโอห์มต่ำ ไม่ขาดดูการลงกาวนะ แตะโครงนะ อย่างนี้ช็อตลงกาวฮะ เพื่อนเห็นไหมฮะ ขึ้นปุ๊บเลย แมกนีตอนช็อตลงกาวแล้วฮะ เนี่ยลองตั้ง R คูณ1ดูนะ เนี่ยฮะ R คูณ1ก็ขึ้นเห็นไหม ช็อตลงกาวฮะ ทั้งสองขั้วเลยฮะ เราเจอต้นเหตุแล้วฮะ เนี่ยฮะ จะให้ชัดก็ตั้งไว้ที่ R คูณ 10K ฮะเพราะปกติมันจะไม่ขึ้นฮะ นี่วิ่งปื๊ดเลยฮะ โอเคครับ พบต่อตัวปัญหาครับ1ตัว แต่เราก็ดูตัวอื่นด้วยเนาะ ดู ไดโอดความถี่สูงฮะ ตัวนี้ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเนาะ อันนี้ขึ้นข้างอีกด้านหนึ่งต้องไม่ขึ้นนะ อย่างนี้ไดโอดอย่างดีฮะ แล้วก็ตัว capacitor นะ ลองเช็คดูด้วยว่ามันมีการลงกาวไหม เพราะบางทีเราพบ capacitor ช็อตลงกาวก็มีนะฮะ ไอ้ขานี่มันลงฝั่งนี้เนาะ นะฮะ แล้วก็ดูการ ทำงานของเขาเนาะ ถ้าดีมันจะเข็มจะกระดิกขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยฮะ นะครับกระดิกขึ้นแล้วก็ลง ดังนั้นตัวเสียก็น่าจะเป็นตัว magnetron ตัวนี้ฮะ แต่ตัวไดโอดยังดี capacitor ยังดี เดี๋ยวลองเช็คอีกขาหนึ่งครับเพื่อความชัวร์ เพราะว่าขานู้นไม่ลงกาวขานี้ไม่แน่ใจ ก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนฮะ ไดโอด ไหนๆก็เช็คให้ละเอียดฮะ เช็คขั้วนี้ด้วยลงกาวไหม ไม่มีเนาะ โอเคครับใช้ได้ฮะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนฟิว หนึ่งตัว แล้วก็เปลี่ยน magnetron ฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปหาอะไรกันฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราถอด magnetron ออกมาฮะ ตำแหน่งนี้จะมีเทอร์โมสตัทอยู่ตัวหนึ่งนะ ยึดอยู่กับตัว body ของ magnetron ตำแหน่งเขาอยู่นี่ แล้วก็มายึดอยู่กับ magnetron นี่น็อตยึดกี่ตัว2ตัวนะ จริงๆสภาพยังใหม่อยู่เลยเนาะ โอเคครับก็ได้อะไรในส่วนของฟิวมาละ 0.7 แอมป์เนาะ 0.75 แอมป์ โอเคครับถอดเปลี่ยนได้เลยฮะ โอเคนะเรียบร้อยฮะคราวนี้ก็เหลือแค่เอา ในส่วนของ magnetron มาติดตั้ง ก็เดี๋ยวได้ทดสอบมาละติดตามชมฮะ โอเคครับ ผมก็ได้ตัวอะไหล่มาแล้วฮะ เดี๋ยวเราติดตั้งเข้าไปแทนของเก่าเนาะเท่าเดิมเนาะ ขาเท่ากันนะระยะขา โอเคครับติดตั้งเข้าไปแทนตัวเก่าได้เลยฮะ ครับก็ติดตั้งตัว thermo เนาะตัว thermo fuse ฮะ ที่เดิมก็ฮะ อ่ะเสียบปลั๊กเข้าที่เดิมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกัน จะได้เรื่องไหม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาลอง ต้มน้ำกันดู จะได้เรื่องไหม อ่ะ ไมโครเวฟ ไทม์ อ๋อมันเป็นเริ่มทำงาน โอเคฮะ ลองดูสัก1 นาทีนะ อ่ะลองดูดิ เห็นไหมฮะเพื่อนเห็น จับไม่ได้แล้วครับร้อน ใช้ได้ฮะใช้ได้ผ่าน เพื่อนเห็นไอ้น้ำไหมฮะ ไอความร้อน อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ฮะ โอเคนะฮะ ก็สรุปเนาะ ร้อนฮะPA DIY ก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอเนาะการแก้ไขปัญหา เครื่องไมโครเวฟเครื่องนี้นะฮะ Samsung ตัวนี้ ที่มาในอาการ แมกนีตรอนช็อตนะฮะแล้วก็ฟิวส์ high volt ขาดก็ทำการเปลี่ยนปัจจุบันก็กลับมาใช้งาน ได้เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ว่าปัญหาของ แมกนีตรอน ช็อตเนี่ยฮะบางทีเราหุงหาอาหารกันแล้วผนัง ของไมโครเวฟด้านในอะฮะมันสกปรกมันทำให้คลื่นเนี่ยมันวิ่งไม่สะดวกสุดท้ายเนี่ยแมกนีตรอนมันจะทำงานหนักฮะแล้วก็ระหว่างที่คลื่นมันวิ่งเนี่ยมันจะเกิดประกายไฟตามผนังต่างๆแล้วตัวแมกนีตรอนจะร้อนครับแล้วก็ขาดช็อต ก็ต้องหมั่นทำความสะอาดผนังด้านในฮะใช้ผ้าหมาดๆเช็ดทำความสะอาดอย่าให้มีคราบเศษอาหารเศษสิ่งสกปรกคราบไขมันฮะก็เช็ดออกให้หมด แล้วก็รวมถึงดูแลในส่วนของแผ่นกระจายความร้อนฮะแผ่น ตัวนี้ฮะแผ่นไมก้าตัวนี้ ก็ดูแลให้สะอาดอย่าให้สกปรกก็จะช่วยให้การใช้งานไมโครเวฟนะฮะยืดอายุการใช้งานได้เป็นอย่างดีฮะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปการแชร์ประสบการณ์การซ่อมเล็กๆน้อยๆนะฮะจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ